ครับสำหรับแนวคิดในการออกแบบนะครับคือถุงยางอนามัยนะครับมักเป็นสิ่งที่ทุกคนจะมองว่ามันอายมากที่จะใช้มันและที่จะซื้อมันเพราะว่ากลัวว่าคนอื่นจะมองแปลกๆใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วถุงยางอนามัยนะครับควรจะใช้ได้กับทุกคนทุกที่และทุกเวลาเพราะว่าพวกเราใช้แล้วพวกเราปลอดภัยครับผม
เราจึงอยากนำเสนอรูปแบบของถุงยางอนามัยที่น่าสนใจสะดุดตา หนูเลยนึกถึงขนมหวานต่างๆ ทั้งขนมไทยหรือขนมที่วัยรุ่นชอบ เพราะว่าขนมคือสิ่งที่เข้าถึงทุกคนได้ทั้งสีสัน รสชาติที่ทุกคนชื่นชอบมาสร้างสรรค์เป็นผลงานออกมากึ่งเรียลลิสต์ที่มีสีสันสดใสเตะตาคนมองตั้งแต่แรกพบค่ะ
ค่ะ โดยในผลงานนะคะ มีแนวคิดที่เข้าถึงคนในทุกๆวัย พยายามจับเอาความเป็นไทย ความเป็นท้องถิ่นเข้ามาผสมค่ะ โดยใช้ผ้าขาวม้ามาเป็นไอเดีย เพราะผ้าขาวม้าเนี่ยมีสีสันที่เป็นแนวป๊อปป๊อปจึงพยายามใช้แนวคิดผสมผสานระหว่างขนม ผลไม้ กับผ้าขาวม้าให้เกิดความลงตัวมากที่สุดค่ะ
โดยภาพรวมทั้งหมดนะครับที่มีโบผ้าขาวม้าผูกนะครับมันเปรียบเสมือนถุงยางอนามัยเนี่ยสามารถเลือกใช้สามารถซื้อได้เหมือนขนมนะครับสามารถนำไปให้เป็นของขวัญให้กันและกันได้ แต่ผมเนี่ยอยากจะปรับทัศนคติของถุงยางอนามัยนะครับที่เป็นของขวัญเนี่ยมันแสดงถึงความห่วงใยให้กันและกัน โดยไม่ต้องเขินอายนะครับ Condoms are a gift to your loved ones.